สวัสดีค่ะน้องเกดน้องกอย
เย่วันนี้ไม่ได้ Candy and Toy นะคะ
ใช่ วันนี้จะมารีวิวจดหมายที่เพื่อนให้
วันนี้อะไร จดหมายรักเหรอคะ
บ้า
ไหนจดหมายอะไรเอามาดูก่อน เอามาดูใกล้ๆก่อน ไหนนี่
อันนี้เป็นซองหนูทำเอง
อันนี้เป็นเสื้อ อ๋อเหรอ
ว้าว แต่ว่า หนูเอามาใส่เพราะว่ามันมีเยอะมาก
อ๋อเทออกมาให้หมดเหรอ
โอเค มันเยอะมากๆอ่ะ อันนี้ของเพื่อนหนู อันนี้จดหมายสีฟ้าๆกระดาษเทสอะไรพวกเนี้ย หนูไปบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวหนูจะย้ายไปอินเตอร์ แล้วเพื่อน
อ๋อ ไปอินเตอร์คืออะไรคะ
อินเตอร์คือโรงเรียนที่เป็นแบบอังกฤษอ่ะ
อ๋อ
มันใกล้จะสอบแล้วไงแล้วแบบเหลืออีกสองวันที่ได้เจอเพื่อนน่ะ
เขาก็เลย
ส่งอะไรมาให้ก็ไม่รู้
เขียนจดหมายรักมาให้ จดหมายอำลาจริงๆคือจดหมายอำลาใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวแม่แอนเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
เออ จริงๆในนี้เพื่อนใส่ขนมมาให้แล้วหนูกินไปหมดแล้ว
อ่ะแต่กินไปแล้วว้ายคือตอนนี้คือแม่แอนกับพ่ออินเนี่ยค่ะกำลังมีโครงการว่าจะย้ายน้องเกดไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์
แล้วคนที่จะมาหาหนูอ่ะหาไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าอยากให้พูดภาษาอังกฤษให้ได้เยอะๆอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเกดอ่ะจะไม่ได้เรียนที่เซนต์โยเซฟคอนเวนต์แล้วตอนแรกจริงๆกะว่าจะให้ย้ายเข้า
ว้าว ใช่
English Program ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์เหมือนเดิมด้วยใช่แต่ว่า
อีพีอ่ะ อีพี นี่
เหมือนเขายังไม่เรียกสักทีแล้วเราต้องตัดสินใจแล้วว่า
ว้าว ว้าว
เราจะอยู่หรือเราจะไป
ก็เลย
เราก็เลยต้องตัดสินใจว่าเราจะไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องชำระค่าเทอมของป
ตัดสินใจว่าไป
สามแล้วแล้วก็อยากให้เกดได้ทำในสิ่งที่ชอบนะคะเพราะเผื่อถ้าเกิดอีกหน่อยเกดพูดภาษาอังกฤษไฟแลบอย่างเงี้ยค่ะไฟแลบพูดสิ
อายุยุยุ
<laughs> อะไรพูดไฟแลบหมายถึงพูดแบบ
อะไรอะไรพูดได้เยอะมากแบบพูด
เออใช่พูดเรื่องภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยอ่ะเกดอาจจะทำช่องตัวเองที่เป็นรีวิวของเล่นภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้นะเพื่อให้เพื่อนๆฝึกภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พูด บอก
อ่ะ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่จดหมายฉบับแรกก่อนดีกว่าเอาเป็นจดหมายทั่วๆไปก่อนอย่าเพิ่งอำลาอำลาเดี๋ยวไว้ตอนท้ายมันจะได้แบบว่าเข้าสู่โหมดน้องเกดต้องอ่านให้หมดทุกอันเลยนะ
ปิดกัน ฉบับแรก สอง จับ
อ่ะ
นี่เอาอันแรกก่อน
เอาอันแรกก่อนอันแรกก่อนยื่นให้ก่อนสิ
อันนี้จะเป็นของน้องปหนึ่งนะ
ยกขึ้นมายกขึ้นมาให้มามาดู
อันนี้เป็นของปหนึ่งน้องปั้นปหนึ่งทับหก
ปหนึ่งทับหกอ๋อ
เคยเอามาให้หนูแล้วแต่ว่าวันนั้นนะไม่คิดว่าจะเอามาลง YouTube ก็เลยทิ้งไปแล้วนะ
ฮะอ๋อหมายถึงก่อนนะไม่ได้ทิ้งหรอกเก็บไว้แล้วแต่ว่าป๊าป๊าเก็บไว้ตรงไหนไม่รู้ป๊าป๊าป่วยป๊าป๊าเลยไม่ได้ถอดถ่ายกล้องให้แม่แอนถือกล้องเอง
รักพี่เกดหนูปหนึ่งทับหกเลขที่หนึ่งหนูจะขึ้นไปหาอีกนะหนูจะกดแชร์ให้นะแล้วก็วาดรูปหนูมา
อืมว่ารูปน่ารักมากเลยรูปน้องเกดมีติดหัวใจมีผีเสื้อด้วยอ่ะต่อไป
อันนี้โน้ตถึงน้องเกดอะไรเนี่ย ให้สมุดโน้ตน้องเกดนะ จากพี่แอร์ไอถึงน้องเกด
พี่แอร์ไอซ์ถึงน้องเกดอ่ะเปิดดูข้างในอีกสิ
น่าจะพี่ผมสั้นๆ
นะข้างใน
เนี่ย ชอบขนมอะไรหนูชอบคุกกี้ช็อกโกแลตนะ
เขาถามอย่าลืมเขาเขียนด้วยว่าอย่าลืมลงช่อง YouTube นะอ่ะเขาถาม
จะลงแล้วจะลงหรือ
เกดชอบอะไรนี่คือลายมือเกดตอบพี่เขาเหรอ
อ่ะ
โอ้
เละ
เออเกดชอบกินคุกกี้ช็อกโกแลตแล้วจะลง
ไม่
YouTube เมื่อไหร่เกดตอบว่าไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ <laughs>
<laughs> มีคนอะไรนะใส่แว่นกับตัวเล็ก
เรียนแบบเรา พี่คือ เอฟ ซี เอฟซีย่อมาจากแฟนคลับ
น้องนะ ใช่แล้วค่ะอ่ะหมดแล้วอันนี้หมดแล้วอันนี้พี่ไม่ได้ลงอ๋อมีชื่อ
โอเคต่อไปอะไรเนี่ยกด
พี่ชื่ออะไรพี่แอร์ไอซ์อ่านสิเขามีวาดรูปมาด้วยนะ
อาจจะไม่สวยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมดูก่อนอันนี้
เกรซไม่ใช่สอเสือนะคะซอโซ่ค่ะ
เกรซโซโซค่ะมีวาดรูปพ่ออินแม่แอนน้องเกรซน้องกายด้วยนะคะอ่ะเกรซอ่าน
ทำไมตาแบ๊วจังอะ
เกรซอ่าน
สวัสดีค่ะ น้องเกรซพี่อยู่ชั้นป สามทับสี่นะคะ Happy Valentine นะคะ พี่จะบอกว่า มีพี่คนหนึ่งผิวสีคล้ำๆตัวเล็กๆค่ะชอบดูช่องของน้องมากค่ะ เอ่อ อะไรเนี่ย แต่พี่คนนี้เขาไม่ยอมทักน้องเกรซค่ะ ขอให้น้องเกรซมีความสุขมากๆ พี่จะกดไลค์ให้ทุกทุกคลิปเลยค่ะ จากพี่ปูเล่พี่เอมนะคะ
แล้วมีอะไรอีก
Love อะไรเนี่ย อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
Love you so much เขาบอกว่ารักเกรซมากๆเลยโหขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้มีแบบจากหน้าซองนะเขียนว่าโน้ตค่ะจากพี่ปูเล่พี่เอม
ต่อไปอะไรเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาวาดหรือเพื่อนหนูมา
อะไรไม่รู้ เปิดเลย
เพื่อนหนูมาอ่านแล้วไม่รู้มาวาดเล่นหรือเปล่าเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรอ่ะดูสิ
อะไรเนี่ย love
love ไงเขาเขียนว่า love L O V E love แต่เขาเขียนตัวเขียน love อืมอ่านี่วาดรูปมาเต็มเลยนี่วาดรูปมาเต็มเลยบอกว่าอย่าลืมลง YouTube ด้วยนะจากพลอยนะคะโหรูปน่ารักมากอ่ะต่อไป
อืม น้องกายอะไรนะ พี่ชอบน้องเกดมากค่ะ ตั้งแต่ดูวิดีโอมาพี่ชอบมากเลยค่ะ น้องเกดน้องกายน่ารักมากค่ะ แล้วก็ขอให้น้องเกดน้องกายเอาไปลงในช่องจากพี่ยูกิยูกิขนม
พี่ยูกิเอาขนมมาฝากอ๋อหมายถึงชื่อขนมใช่ไหมขนมยูกิอ่าโอเค
อืม ใส่แว่นสีชมพูเข้ม
นี่
มาดามทีวีนะ ใส่ช่องไหนได้
พี่ยูกิมาจาก G สามทับสอง อันนี้มาจากฝั่ง อี พีเลยนะคะ
อะไรเนี่ยเอาไปลงในกล้องด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณ
แล้วก็ยังมี
ขอบคุณพี่ยูกิ G สาม ก็คือชั้นปสามฝั่ง
อ่ะพี่ชอบน้อง
อี พี นะคะ
อ่ะแล้วก็อันนี้พี่ชอบน้องเกดและน้องกายมากค่ะ กด subscribe ให้และเคยติดกล้อง
เคยติดกล้องด้วย อืม โอเค
จากพี่อัญชันให้ ทูมาดามทีวีถ่ายลงคลิปให้ด้วย
โอเค ลงคลิปให้แล้วนะคะ ไปอ่ะ
ต่อไปเอาอันนี้ อันนี้ปะ
อ่ะ อันนี้ อันไหนก็ได้ อ่ะ อันนี้มา อันนี้คนเดิมเนี่ยอีกแล้วป้าเลิฟ
อืม
เขียนเขียนมาทุกวันเลยนะ
ไอพลอย
กดสตาร์ท กดสตาร์ท กดทำไม ชื่อพี่พลอย ชื่อพลอยใช่ไหม
อืม
อย่าลืมลง YouTube บอกทุกคนเลย อันนี้พลอยวาดรูปมาอีกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห อลังการมากเลย
ใครเนี่ย
รูปเซเลอร์มูนหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เกตต่างหากใช่ไหม
ไม่รู้
นี่ค่ะ วาดรูปมาสวยเลย ขอบคุณนะคะ ไม่ลงชื่อ
ต่อไป อะไรเนี่ย
ต่อไปใครคะ
ต่อไปใครอ่ะ ใครอ่ะ
จากไหนเขียนมาไหม มา แม่แอนดู I wish wish W I S H นะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ W I C H นะคะ I wish you good day เขาบอกว่า ฉันปรารถนาให้คุณมีวันที่ดีค่ะ Have a nice friend from from อะไรเนี่ย พี่ปูเล่พี่เอมอีกแล้วค่ะ พี่ปูเล่พี่เอมเขียนมาบ่อยมา น้องเกดอ่าน อันที่เอเกดอ่านออกสิ
ขอบ ขอขอบคุณแม่แอน น้องเกส น้องกายพ่ออินด้วยค่ะที่ทำช่องสนุกสนุกให้ค่ะ จะกดไลค์ให้นะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
และข้างหลังมีฝากลง YouTube ให้ด้วยนะคะ
จ้า ลง YouTube เรียบร้อยแล้ว อ่ะ อ่านสิ
พี่อยู่ห้องสามปสามทับสี่พี่ชื่อผู้กัน พี่คือแฟนคลับน้องเกสนะ พี่ไปหาที่ห้องบ้างก็ได้ ถ้าขึ้นไปจะมีเพื่อนชื่อปายมินและ
อลิส
อลิสและ เอ่อ
ทริปเปิลและแพรว เลิฟ อย่าลืมลง YouTube ลงแล้วจ้า เห็นทุกคนเลยอันนี้จากหน้าซอง โน้ตถึงน้องเกรซนะคะ จากพี่ผู้กัน จากพี่ผู้กันถึงน้องเกรซ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรเลย เอ่อ พี่ของพี่ลีน่านะ เอ่อ ทูน้องเกดอะไรนะสวัสดีค่ะ น้องเกดพี่เป็นแฟนคลับน้องเกดค่ะ พี่ติดตามทางช่อง ทูมาดามทีวี มาดามแอน แล้วก็กดไลค์ทุกคลิปเลย เดี๋ยวพี่มีเป็น คิว แอนด์ เอ ให้ด้วย เอาลง YouTube ด้วยนะ แต่พี่ขอร้องให้น้องเกดติดตาม channel พี่ด้วยนะ ชื่อ อ่า อะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ลีน่าปะ
ลีน่า แคสเตอร์ แคสเกมหรือเปล่า อ่ะ ต่อไป bye bye นะ เดี๋ยวพี่มีของให้นะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ต่อไปอ่ะคิว
น้องกายชื่อจริงชื่ออะไรชื่ออัคราพิพัฒน์ค่ะ
แอนด์เอ อ่า
น้องเกดชอบสีอะไรชอบกินอะไรน้ำหนักเท่าไหร่ทำไมต้องรู้น้ำหนักหนูด้วยไม่บอกน้ำหนักละกันนะ
อืมแม่แอนบอกเอง
ไปดู
ยี่สิบสาม ยายแห้ง
นี่
น้องเกรซชอบสีอะไรชอบสีอะไรคะ
น้อง สีอะไรชอบ ชอบสีม่วงกับสีฟ้า
อ่า แล้วชอบกินอะไร
อ๋อสีเงิน ชอบกินอะไรก็
ชอบกินอะไรก็ได้ที่เป็นของแพงๆ เกรซกินหมด
ได้โอเคชอบกินของแพงๆถูกต้อง
ไม่หรอก เกรซชอบกินอาหารญี่ปุ่น ชอบกิน
ใช่ชอบกินแซลมอนลมควันนะจริงๆแล้ว
อืม แซลมอนลมควันไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นนะ อาหารฝรั่งอะ หนัก ยี่สิบสามค่ะ
น้องเกดเคยสอบได้ที่หนึ่งไหมไม่
ไม่เคยค่ะ เกรซเป็นเด็กเรียนไม่ดีนะคะ ไม่ใช่เรียนไม่ดีหรอก เรียนปานกลาง เราไม่ได้เน้นวิชาการค่ะถึงจะย้ายน้องเกรซไปอินเตอร์ไงคะ
น้องเกดชอบแฟนคลับคนไหนมากที่สุด
โอ้ย ตอบยากเลยค่ะ
หนูยังไม่รู้เลยคนไหนเป็นคนไหนน่ะ
ไหนนะ
ข้อข้อนี้หนูไม่ตอบตอบไม่ได้อะ
ตอบไม่ได้ เพราะว่าเวลาพี่มาพี่ไม่ค่อยบอกชื่อใช่ไหมคะ
อืม
อืม ก็เป็นว่ารักทุกคนเลยใช่ไหมคะลูก รักทุกคนนะคะ
อืม
ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ ต่อไปนี่อะไร จากพี่ทิปเปิล พี่แอร์ไอซ์พี่พลอย
ไม่ใช่อันนี้ที่ ที่เลือกเนี่ยที่เลือกจากข้อห้าเนี่ย
อ๋อ ชอบคนไหนมากที่สุดคือ
ขอให้สอบได้ที่หนึ่งนะ
ที่หนึ่งนะน้องเกรซไม่หวังเลยค่ะที่หนึ่ง
ใช่ไม่หวังหรอกต่อไปไอ้จดหมายลาแล้วแหละ
ค่ะ ต่อไปจดหมายลาลาป่วยหรือลากิจคะ
เอาวันนี้ก่อนละกัน ไอ้ลาที่หนูจะออกจากโรงเรียนน่ะ
อ่า อ่า
จากโมเน่เพื่อนหนูนะ
เพื่อน เพื่อนรักไหม
รักนะทั้งหมดเนี่ยเพื่อนสนิทหมดแหละ
รักนะ รักนะ เด็กโง่ อ่านค่ะ
เขียนว่า bye bye มาอันนี้หนูระบายเองแหละ
อ่า เขียนว่า bye bye น้องเขียนว่าเบเบนะคะ B A Y B A Y bye bye ต้อง B Y E B Y E ค่ะ
บาบา
จากโมเน่ อันนี้เบเบค่ะ
บีบี
อ่า โอ้ ว่าตุ๊กตามีตาข้างเดียวด้วยนะคะ
bye bye สุขสันต์วัน bye bye
bye bye สุขสันต์วัน bye bye แปลว่า
แปลว่าอะไร
อ่า วาดการ์ตูนมาน่ารักมากเลย มีวาดการ์ตูนรูปเกตมาด้วยนี่
อืม
มีตาข้างเดียวด้วยอ่ะ
ต่อไป
ขอบคุณมากนะคะน้องโมเน่
ไม่ใช่นี่หลับตาข้างหนึ่ง
อ๋อ หลับตาวิ้งวิ้งไหนกายทำหลับตาข้างหนึ่งให้ดูสิ
เอ๊ะ อันแรกอันนี้ต่อไป
<laughs> แกทำหลับตาข้างหนึ่งให้ดูสิ โอ้ย
ต่อไปอันนี้อันนี้ข้างในยังไม่ได้แกะนะ
หรอ
สเอม
จากชะเอม ขอให้โชคดีนะเกรซ
ดีนะ
ชะเอมเนี่ย อยู่ห้องเดียวกับเกรซ อันนี้จดหมายทั้งหมดนี่เป็นห้องเดียวกันใช่ไหมคะ
ห้องเดียวกันหมดเลย
โอเค เอากรรไกรมาค่อยๆตัดไหมคะฉีกแล้วมันขาด
โอเคแกะเลย ไม่ต้อง มันเป็นติดกาว
เออ นั่นแหละ กาย อย่า อย่าเพิ่งรื้อ
ช่างมันเถอะไม่เห็นเป็นไรเลยข้างในมีโน้ตอยู่นะ
มีโน้ตเหรอ อ่ะ อ่านสิ
อืมโน้ตนะอีกแล้วโน้ตนะอ่ะ
เดี๋ยวขอดูด้านหน้าก่อน
เก ส
โน้ตนะ ต้องเขียนโน้ตนะอย่างนี้ทุกคนเลยอ่ะ
อืม
อ่า
ได้มาจากที่ปสาม
ลายมือสวยนะเนี่ย
อืมเกสทุกคนรักเกสหมดบายบายนะลาก่อน
เออ หลับตาข้างเดียวอีกแล้ว อืม อ้าว จริง love เกตสรุปมาจากชาเอมปะ
อืม
จดหมายข้างในเป็นจริง
ก็จริงเขียนทั้งหมดไงล่ะ
อ๋อ จริง love เกต แต่ว่าจ่าหน้าซองจากชาเอม
ก็เนี่ยไอ้จริง จริงเขียนจริงเขียน
อ๋อเหรอ ลายมือจริงเหรอขอบคุณน้องจริงมาก
ไทยมือจริง
แต่ทำไมจ่าหน้าเป็นชาเอมงง
แล้วก็อันนี้จากจริง
เดี๋ยว อันนี้จากจริงกับกับโมเน่อะโมเน่จำ
จริงแล้วก็โมนี่ เกลาก่อนนะข้างหลังมีไหม
อันที่เมื่อกี้อ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ
อ่า ก็คือน้องโมเน่อันนี้ไง
แล้วก็
ที่เบเบเนี่ย
จริงรักนะเกรซ แล้วก็วาดหนู
มีวาดรูปน้องเกดด้วยนี่ โอ้โห
ส่วนอันนี้ข้างในมันเป็นขนมกินหมดแล้ว
แล้วก็มีจริง เลย อันนี้ข้างในเป็นขนมกินหมดแล้ว แล้วเขียนว่าอะไร
จริง อันนี้จริงเขียน
อืม
จริงและแก้ม
มอบ
มอบให้มีแต่ความสุขตอนป สามนะเกแก้มขอให้มีเพื่อนดีๆครูดีๆมีแต่คนรักนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ลาก่อนนะ บ๊ายบาย
ข้างหลังมีไหม
แต่เดี๋ยวเรายังเจอกันวันสอบอีกนะ
ข้างหลังมี จดหมายเล็กๆน้อยๆจากจริงแอนแก้มขอให้
ให้ของนะจากจริงและแก้ม
ให้ของนะ จริงกับ ข้างในมันเป็น เอ่อ ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกล็อกเกอร์ไอขนมที่เป็นแครกเกอร์
อ๋อ โอเค
จริงไหมนี่
สรุปจริงและแก้มและโมเน่ชะเอม โอเค แก๊งเดียวกันใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้คือแก๊งเดียวกัน
แก๊งเดียวกันใช่ไหมคะ
อันนี้อ่านไปยังเนี่ยอ่านไปแล้ว
อ่านแล้วอ่านแล้ว โอเคหมดแล้ว
อืม
คิดถึงเพื่อนไหม
คิดถึงสิ
เดี๋ยวไว้นัดเพื่อนไปเที่ยวโอเคไหมคะ อืมอืมอืมโอเคสำหรับวันนี้จดหมายของทุกคนก็อ่านครบแล้วนะคะ ก็ จริงๆเกดก็ไม่อยากไปจากเซนโยเลยเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆรักกันเยอะ
ใช่ ถึงจริงๆหนูอยากย้ายนะแต่ว่าอยากให้เพื่อนทุกคนย้ายไปหมดเลย
<laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไร เราก็ยังมีเพื่อนทุกคนอยู่ในความทรงจำของเราเนาะ
ใช่แต่ก็ยังมีไลน์อยู่นะ
ใช่ เดี๋ยวคุยกันทางไลน์แล้วถ้าว่างๆก็นัดกันไปเที่ยวไปกินขนมกันเนาะ
แต่ถ้าพี่ปสามถ้าถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทหนูหนูก็ไม่ได้ให้ไลน์นะ
อืม โอเคค่ะ งั้น วันนี้ลากันไปก่อนดีกว่า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย